สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูคำพันธุ์ตุลากัน วันนี้นะคะตอนเย็นก็จะซุปเห็ดฟางด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ซุปเห็ดฟางอันนี้ก็คือต้มหม้อปลาร้าใส่ อาพริกสดแล้วก็ กระเทียมอันนี้ก็น้ำหม้อปลาร้าอันนั้นก็กะเพราอันนั้นก็จะปลาดุกต้มใส่หม้อปลาร้านะคะอันนี้ก็แบบ อาชีฝรั่งนี่ก็ เห็ดฟางต้มเรียบร้อยมาพี่น้องมาเบิ้งน้ำกัน นี่ค่ะ ตำพริกก่อนค่ะ ตำพริกตำพริกใส่กระเทียม ตำพริกใส่กระเทียม เสร็จเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพริกใส่กระเทียมปั๊บ ก็จะเตรียมน้ำปลาร้า ปึ๊บ มาค่ะพี่น้อง ตำเห็ดฟางเห็ดฟางเห็ดฟางบ้านเราเอิ้นเห็ดเฟียงแล้วเนาะ นี่ค่ะตำ ยั่วยั่วยั่ว โอ้ยมื้อนี้กินกับข้าวเหนียวด้วยค่ะพี่น้อง ไว้ตุ้ยแซ่บๆ ตุ้ยกับข้าวเหนียว ซั่วเห็ดฟางซั่วเห็ดเฟียงค่ะพี่น้อง ซั่วเห็ดเฟียงแซ่บๆ ใส่ปลาด้วยปลาใส่น้ำเนาะ เอาปลาใส่น้ำค่ะ จากน้อยกัน ปลาดุกปลาดุกปลาดุกนี่ค่ะ ล้างมือแล้วนะคะ เอาเนื้อปลาดุกใส่น้ำค่ะพี่น้อง เนื้อปลาดุกใส่ให้นัวๆเนาะ นัวๆแซ่บๆ นัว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 ค่ะนี่ค่ะ ตำใส่น้ำกันเลยเนี่ย เนื้อปลาดุกตัวใหญ่พุยๆเนี่ย แซ่บจนน้ำมันเนี่ย ตำใส่เลยค่ะ ตำเนื้อปลาดุกใส่น้ำ นี่ค่ะ ใส่แซ่บๆอันมีปัญหาเรื่องโคกด้วยค่ะพี่น้อง ไอ้กูกูริด มีปัญหาเรื่องโคก โคกน้อยโพดค่ะพี่น้อง เนี่ยโคกน้อย ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ เอ้า โทษด้วยค่ะพี่น้องเสร็จเรียบร้อย เอาเอาใบหอมใส่ ใบหอมใส่ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ย ล่นโคกค่ะพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาร้าลงไป ยั่วยั่วยั่ว ปั๊บไปเลยค่ะ เอเล่เลยบัดนี้โอ้เป็นแต่แซ่บคักอืม มาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อใส่ใบกะเพราลงไป ใบกะเพราแทนใบโหระพาด้วยค่ะพี่น้อง กุมพันจะบูรณาการใส่ได้เบิด โอ้ แล้วแล้วค่ะพี่น้อง แล้วแล้วค่ะแซ่บบัดนี้ แซ่บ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  มาเด้อค่ะพี่น้อง ปั๊บนี่ค่ะ เรียกดูที่ครกเนี่ย ว่าอลังการงานสร้างขนาดไหนค่ะ ป๊าดพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งซุป ซุปเห็ดขมพันธุ์ด้วยค่ะโอ้ยสวด โกโก้เลย ตุ้ยกับข้าวเหนียวเนาะนี่ค่ะป๊าบนี่ค่ะ ตุ้ยกับข้าวเหนียวแซ่บๆนี่ค่ะซุปเห็ดค่ะซุปเห็ด เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซุปเห็ดคุริไทยใกล้ๆให้พี่น้องเขาเบิ้งเนี่ย ไทยใกล้เลยค่ะนั่นนะคะซุปเห็ดฟางเลยค่ะเด้อเนาะซุปเห็ดเฟียงเลยค่ะพี่น้องใส่ปลาดุกโตบักใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปกินอาหารนะคะคลิปรับประทานอาหารขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ